ไปดูเรื่องของราคาสินค้าโภคภัณฑ์กันสักหน่อยนะคะดูเหมือนว่าราคาทองคำเราไม่ได้คุยกันมาสักระยะหนึ่งแต่ว่าบางช่วงจังหวะเนี่ยก็หลุด 1,700 ดอลลาร์สหรัฐต่อทรอยออนซ์ไปด้วยนะคะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็ไปเคลื่อนไหวอยู่ระดับต่ำที่สุดในรอบ 6 สัปดาห์ทีเดียวค่ะเราเห็นราคาทองคำขยับลงมาจากค่าเงินดอลลาร์สหรัฐที่แข็งค่าขึ้นในรอบ 20 ปีจากเรื่องของสถานการณ์เงินเฟ้อที่สูงแล้วก็ทำให้ Fed นั้นต้องมีการเร่งขึ้นดอกเบี้ยต่อเนื่องรวมถึงยืนยันด้วยนะคะว่าสิ่งเดียวที่เขาจะทำตอนนี้คือจัดการเงินเฟ้อนะคะคำถามคือแนวโน้มของราคาทองคำและกลยุทธ์การลงทุนต่อไปควรเป็นอย่างไรไปพูดคุยพร้อมกันนะคะกับคุณณัฐพงษ์หิรัญยศิริค่ะประธานฝ่ายบริหารบริษัทในเครือ MTS Gold แม่ทองสุขอยู่กับเราแล้วสวัสดีค่ะคุณณัฐพงษ์คะ
สวัสดีครับ
คุณก๊อฟสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ ผมแรกทีเดียวผมถามมานะว่าปีนี้เหลือประมาณสัก4เดือนนะครับคุณป๊อปเรื่องของตัวทิศทางการเคลื่อนไหวของราคาทองปีนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ
ราคาทองก็ยังเขาเรียกว่าตกลงต่อเนื่องนะครับถ้าคือตอนนี้ทองเนี่ยมันมีใน2มูลค่ามูลค่าที่เป็นดอลลาร์กับมูลค่าที่เป็นเงินบาท ถ้ามูลค่าที่เป็นดอลลาร์เนี่ยเขาเรียกว่าปีนี้ผลตอบแทนติดลบนะครับถือว่ายังปรับตัวลดลงต่อเนื่องเพราะว่าราคาทองเนี่ยโดนเขาเรียกว่า Fed เขาเรียกว่าธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยเหยียบเบรกทุกช่องทางนะครับทั้งขึ้นดอกเบี้ยทั้งตอนนี้เริ่มมาใช้ภาษา QT ตอนแรกเรามี QE ใช่ไหมฮะ QE คือพิมพ์เงิน QT คือดึงเงินออกจากระบบนะครับพูดง่ายๆคือมีเครื่องมืออะไรเนี่ยใช้หมดนะครับหรือเหยียบเบรกเต็มที่เพื่อกดดันฉะนั้นเราจะเห็นทั้งตลาดหุ้นลงทองคำก็ลงนะครับแล้วก็สินทรัพย์ทุกอย่างเนี่ยลงหมดคริปโตเนี่ยร่วงหมดเพราะว่าตอนนี้ Fed กำลังดึงเงินออกจากระบบทำให้ทองในแง่ dollar term เนี่ยปรับตัวลดลงมาปีนี้อยู่ประมาณสักเกือบ 4% แต่ถ้าใครซื้อทองเป็นในแง่บาทเทอมหรือว่าซื้อเป็นแบบซื้อราคาสมาคมหรือซื้อเป็นเงินบาทเนี่ยนะครับกลับได้ยังได้ผลตอบแทนที่ยังเป็นบวกอยู่แต่ว่าก็ยังไม่ค่อยเยอะแล้ว 2-3% เพราะว่าค่าเงินบาทที่อ่อนค่ามากในปีนี้อ่อนขึ้นมาเกือบ 2-3% เลยทีเดียวนะครับ
และนับจากนี้ล่ะคะเรามองเห็นอะไรที่เป็นปัจจัยหนุนบ้างหรือเปล่าหรือแม้แต่ความท้าทายที่รออยู่โดยเฉพาะการประชุมในเดือนกันยายนนี้จะยิ่งกดดันราคาทองคำหรือไม่คะ
พาเวลก็ออกมาพูดแล้วนะครับในอาทิตย์ที่ผ่านมาแจ็คสันโฮว่าทุกคนต้องยอมเจ็บนะฮะผู้ใช้ภาษาว่ายอมเจ็บตัวก็คือหมายความว่าน่าจะขึ้นดอกเบี้ยอีกแรงแล้วก็เร็วนะครับฉะนั้นอาจจะขึ้นอีกประมาณ
เจ็บ ค่ะ
0.75 basis point ซึ่งถ้า ยังขึ้นดอกเบี้ยแรงขนาดนี้เนี่ยเราคิดว่าทองอาจจะหลุดร่วงลงต่อนะครับอย่างเมื่อวานนี้เป็นครั้งแรกที่เป็นครั้งที่2นะครับที่หลุด 1,700 แล้วแนวรับถัดไปเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 1,680 เหรียญถ้าหลุด 1,680 เหรียญลงไปเนี่ยอันนี้จะเขาเรียกว่าถ้าภาษาเทคนิคคือไม่มีแนวรับแล้วก็คือน่าจะลงได้อีกยาวเลยอาจจะไป 1,600 ต้นๆด้วยนะครับ
ครับคุณกอล์ฟครับโดยปกติแล้วพอเงินเฟ้อปั๊บคนก็จะลงทุนกับทองนะครับเพื่อเป็นการ hedge ความเสี่ยงกันด้วยแต่ว่าปีนี้เฟ้อก็เยอะขึ้นแต่ราคาทองกลับไม่ได้ปรับตัวสูงขึ้นทำไม mechanic ที่เราเคยเชื่อกันมาเป็นทศวรรษตอนนี้มันไม่ work ในปีนี้แล้วครับคุณกอล์ฟครับ
ต้องบอกว่าจริงๆปีนี้เนี่ยมันเป็นปี after effect นะครับไอตัวเงินเฟ้อเนี่ยเราเห็นชัดมากในปีที่ผ่านมาแล้วคือทองเนี่ยมันไม่ได้มาขึ้นตอนที่มีเงินเฟ้อนะฮะ
อ๋อ
มันขึ้นมานานแล้วอย่างเช่นถ้าใครซื้อไว้ปีที่แล้วเนี่ยจะเห็นเลยนะครับว่าปีที่แล้วอยู่ประมาณ 25,000 เอง
อืมๆ
อืม
จำได้ไหมครับปีที่แล้วแต่ปีนี้เนี่ยมัน 30,000 แล้วคือมันเฟ้อมาเรียบร้อยแล้วแต่ว่า สินค้าที่เราเพิ่งเห็นว่าเฟ้อเนี่ยมันเพิ่งมาเห็นผลปีนี้ชัดเจนเลยเช่นราคาพลังงานราคาไฟฟ้าราคาอาหารนะครับซึ่งทุกคนเนี่ยเพิ่งมาเฟ้อปีนี้หมดแต่ว่าทองจริงๆเนี่ยมันเฟ้อมานานแล้วฉะนั้นบางคนอ่ะถามผมว่าเอ๊ะทองเนี่ยจะหันไปเห็นตอน 15,000 อีกไหม 10,000 อีกไหมผมบอกว่าโหเหมือนถามผมว่าจะไปซื้อก๋วยเตี๋ยว มูลค่าชามละ5บาทได้อีกหรือเปล่าน่าจะคงไม่มีแล้วมั้งเพราะว่า
อืมๆ
อืม
มูลค่าเงินเนี่ยมันอ่อนลงไปเยอะนะครับโดยเฉพาะในปีที่ผ่านมากับปีนี้ฉะนั้นทองปีนี้เนี่ยมันเป็นเห็นเงินเฟ้อมาเรียบร้อยแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วเพียงแต่ว่า ในปีนี้เนี่ยมันเริ่มเป็นอีกเอฟเฟกต์หนึ่งก็คือเป็นเอฟเฟกต์ที่ ทางธนาคารกลางเนี่ยขึ้นดอกเบี้ยฉะนั้นตอนนี้ทองคำเนี่ยมันเป็นสินทรัพย์ที่ไม่ได้มียิวนะครับต่างกับดอลลาร์ตอนนี้ใครเอาดอลลาร์ไปฝากแบงค์ได้ยิวเกือบ
อืม
3% นะครับไม่มีความเสี่ยงเลยนะฮะฉะนั้นตอนนี้คนก็เลยเขาเรียกว่าเราจะเห็นชัดเลยทุกคนเนี่ยจะขายพวกกองทุน
ค่ะ
SPDR ขายก็คือขายสินทรัพย์ทุกอย่างไปซื้อดอลลาร์เก็บแล้วก็เอาไปฝากแบงก์ก็ได้ยิว
อืม
3% risk free ด้วยนะครับ
กลับมาบ้านเราก็จะเห็นนะคะว่าอานิสงส์ที่ทำให้ซื้อทองไทยยังได้กำไรก็คือเรื่องของค่าเงินบาทที่อ่อนค่าหนักนะคะทีนี้เราเห็นทิศทางของนโยบายการเงินธนาคารประเทศไทยเนี่ยขึ้นดอกเบี้ยไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะแต่โอกาสที่จะขึ้นต่อหลายคนก็คิดว่ามีนะคะดังนั้นอานิสงส์จากเงินบาทที่อ่อนค่าจะอยู่ต่อไปหรือเปล่าหรือว่าท้ายที่สุดเองการซื้อทองในบาทเทอมเนี่ยจะยังเป็น
อืม
benefit กับนักลงทุนอยู่ไหมกลยุทธ์ที่ควรใช้นับจากนี้คืออะไรคะ
สำหรับคนที่ดูอย่างกนง.เนี่ยเขาก็จะบอกว่าเขาจะขึ้นดอกเบี้ยค่อยเป็นค่อยไปนะครับบางคนก็บอกว่าเอ๊ะอย่างนี้เนี่ยบาทเทอมจะยังช่วยต่อไหมก็ต้องถามว่ากนง.จะขึ้นเร็วเท่า Fed หรือเปล่าเพราะตอนนี้
โอเค
Fed เนี่ยขึ้นทีละ 0.75 0.75 นะครับกนง.ขึ้นทีละ 0.25 เขาเรียกว่าเหมือนวิ่ง speed กันตามไม่ทันนะฮะ
ค่ะ
อืมๆ
ต้องพูดผิดไม่ใช่วิ่งอันนี้เขาเรียกว่าเหยียบเบรกกันตามไม่ทันเหยียบเบรกกันเงินเฟ้อนะครับ
อา
อืมๆ
ฉะนั้นบ้านเราเนี่ยต้องเข้าใจว่ามีเรื่องของหนี้เยอะฉะนั้นกนง.ก็ต้องค่อยๆขึ้นฉะนั้นถ้าตราบใดยังขึ้นในเพสที่ไม่เท่ากับทาง Fed หรือธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยบาทก็ยังจะอ่อนค่าไปเรื่อยๆแต่ถ้าเทียบกับสกุลเพื่อนบ้านเนี่ยถือว่าเรายังดีนะครับแต่ว่าก็คือความรวดเร็วเนี่ยอาจจะไม่ได้เร็วเพราะตอนนี้เขาเรียกว่ามันไม่ใช่บาทอ่อนครับมันคือดอลลาร์แข็งค่าดอลลาร์นี่มันแข็งค่าแบบถ้าใครไปดู
อืม
dollar index เนี่ยเขาเรียกว่าเกือบ all time high เลยทีเดียวในช่วง5ปีที่ผ่านมาฉะนั้นมันก็เลยทำให้สินทรัพย์ตัวอื่นเนี่ยปรับตัวลดลงแต่ถามว่าทองคำเนี่ยในระยะยาวยังมีโอกาสไหมแน่นอนครับ เราอยู่ในโลกยุคใหม่ที่มีความตึงเครียดนะฮะทั้งสงครามรัสเซียยูเครนตอนนี้ก็มีเรื่องของไต้หวันกลับมานะครับฉะนั้นถ้าตราบใดยังมีเรื่องสงครามอยู่และอาจจะเกิดสงครามเมื่อไหร่ก็ได้อันนี้แหละครับจะเป็นส่วนตัวผลบวกที่จะทำให้ทองคำเนี่ยกลับมาบวกอีกครั้งเพราะทองคำเนี่ยชอบเวลาเป็น
อืม
safe haven เวลาเกิดสงครามหรืออะไรที่มันไม่มีความแน่นอนนะฮะ
ครับคุณก๊อฟครับข้อแนะนำที่จะมีให้กับนักลงทุนในช่วงเวลาแบบนี้เขาควรจะวางท่าทีต่อทองคำอย่างไรและควรจะมีเป็นเปอร์เซ็นต์ประมาณสักเท่าไหร่ในพอร์ตนี้ครับ
สำหรับคนที่อยากจะซื้อทองนะครับเราก็แนะนำส่วนใหญ่ประมาณสัก 10% ถึง 15% เอาไว้ป้องกันเงินเฟ้อนะครับเพราะว่าเป็น diversified asset ที่เป็นใช้ได้ในตลอดของ commodity และก็การเงินเฟ้อส่วน ถามว่าถ้ากลยุทธ์ในระยะยาวใครอยากซื้อยาวๆเนี่ยนะครับตอนนี้ราคาทองไทยเนี่ยอยู่ประมาณ 29,500 จนถึง 29,700 ถือว่าอยู่ไซด์เวย์มาสักระยะแล้วเราให้แนวรับไว้ประมาณ 29,000 ต้นๆนะครับถ้าราคาอยู่ใน range นี้นะฮะ 1,680 1,700 เหรียญเนี่ยเราถือว่าตรงนี้เป็นแนวรับแต่ถ้าหลุดตรงนี้เมื่อไหร่เนี่ยอาจจะเห็นหลุด 29,000 ไป test ประมาณ 28,000 ต้นกลางๆซึ่งเราคิดว่าในระยะนี้น่าจะมีโอกาสได้ซื้อเก็บระยะยาวได้แต่ถ้าใครเล่นแบบเป็นระยะสั้นเนี่ยก็เล่นในกรอบประมาณสัก 1,680 จนถึงประมาณ 1,730 ก็เก็งกำไรระยะสั้นในกรอบได้แต่ถ้าจะซื้ออาจจะอดใจรอนิดนึงครับอาจจะมีโอกาสซื้อได้ถูกกว่านี้ถ้ารอแล้วก็ถือยาวๆนะครับ
ได้เลยค่ะวันนี้ชัดเจนขอบคุณมากค่ะคุณก๊อฟคะ
ขอบคุณมากครับคุณก๊อฟ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
คุณณัฐพงษ์ หิรัญยศิรินะคะประธานฝ่ายบริหารบริษัทในเครือ MTS Gold แม่ทองสุกนะคะดังนั้นถ้าซื้อทองในเทอมบาทยังได้กำไรบ้างปีนี้ 2-3% แต่ว่าในเทอมดอลลาร์ต้องบอกว่าขาดทุนประมาณ 4% นะคะอย่างไรก็ตามทองคำมีโอกาสลงต่อไหมมีนะคะโดยเฉพาะการขึ้นดอกเบี้ยแรงของธนาคารกลางสหรัฐแล้วก็ถ้าหลุด 1,680 จุดอาจจะไหลยาวเหมือนกันดังนั้นจับตาจุดสำคัญตรงนี้ให้ดีนะคะส่วนบ้านเราเองอานิสงส์ที่ทองนั้นน่าจะยืนในแดนที่อาจจะมีผลบวกจากค่าเงินบ้างยังมีค่ะเพราะว่า Fed เองแม้จะขึ้นดอกเบี้ยแรงแต่ว่าในบ้านเราขึ้นดอกเบี้ยในอัตราที่อาจจะช้ากว่านะคะขณะที่โอกาสในแง่ของความกังวลเรื่องสงครามจะหนุนทองคำก็ยังมีอยู่ด้วยเช่นกัน 29,000 ต้นๆรับได้หรือว่าท่านจะรอลงไป 28,000 กลางๆก็อาจจะได้ถูกกว่าแต่ว่าก็ต้องจับตาด้วยว่าจะหลุดประมาณ 1,680 1,670 หรือเปล่าค่ะพี่วิทย์คะ
นะก็ต้องมอนิเตอร์ไม่ว่าจะเป็นตัวราคาทองก็ดีแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งนะครับเรื่องการเคลื่อนไหวของเงินบาทต่อ US ดอลลาร์เพราะว่ามันมีผลซึ่งกันและกันกันด้วยนะครับแล้วก็ถามตัวท่านเองว่าท่านเป็นคนลงทุนระยะสั้นหรือว่าจะเก็บเอาไว้ในระยะยาวเพราะกลยุทธ์ก็คงจะไม่เหมือนกันด้วยครับเฟิร์นครับ
ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth ค่ะ